สวัสดีจ้า มาพามาเลาะลีโดค่ะ ไปเก็บกระเทียมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไปเก็บกระเทียมค่ะพี่น้อง เก็บกระเทียมป่าสิเอาเมื่ออันกินก็ตำมะหุ่งมื้อแรง ตอนแรกว่าสิเอ็นเอ็ดส้มดอกอืมเอ็ดส้มกระเทียมเบิ่งก่อน เก็บไป เดี๋ยวไปกินก็ตำมะหุ่งน้ำไปเก็บต้นกระเทียมป่าจ้ะ สลองสงกรานต์บ้านเฮาเนาะอืม ไปไป โอ้ยกล้องคอยก็ได้ไป เอาไป คึกคืนในในนอตันมื้อนี้เออในเท้าคึกคืนเพราะว่าอันเขาเปิดล็อกดาวน์มื้อเนาะเปิดก็ยังบ่ได้เปิดอันนั้นไปเลยดอกเข้าไปก็บ่ได้ สั่งเอาหงอาหารกินก็ต้องอยู่ในข้างนอกการ์เด้นนะนะอืม ตาเวเทอร์สปูนนะเขา เอาอัน โต๊ะเอามาตั้งทางนอก เขาย่างผ่านซื่อๆดอก เขามาซื้อกุ้ง เขาจะกินกุ้งดิบกับตำมะหุ่ง ไปเก็บต้นกระเทียมป่ากัน มาแล้วรอบหนึ่งมาได้ครึ่งทางค่ะนะเออ มาครึ่งทางผัดปูดนี่ <laughs> ลกมือเฮือน ลกมือเฮือนอีก <laughs> มาได้ครึ่งทาง <laughs> ก็เลยมีได้ถ่าย แต่แท้ได้คันอันสิได้ไปหันไปนี่ล่ะเพิ่นละเป็นอันปวดเนี่ยมันละเป็นตาสั่งเจ้าของ ไปไปเก็บทั้งพุ่นพี่น้อง มองเขาที่เราเคยเก็บพอได้มาแล้วค่ะนะ คือแต่ตอนคือจะกินกุ้งดิบ มาจ้ะ ค่อยบ่ได้ถ่ายเจ้าดอกยายเจ้าบ่ต้องเบิ่งค่อย มาจ้ะ ปูนเขาก็ได้ เขาก็เขียวชอุ่มละ <laughs> เขียวชอุ่มหญ้า มาเข้าข้ามก่อนอึ๊บ ไปไปเก็บกระเทียมป่ากัน นี่มองฉีดวัคซีน เดือนพุละเดือนอัน ประมาณเดือนมิถุนาพุละเข็มที่สอง เพราะผู้บ่าวบอกว่าของผู้บ่าวก็เดือนมิถุนา เราไปฉีดก่อนเฮาอาทิตย์หนึ่งนะอืม เฮาคิดเองแล้วเพราะว่าอัน เล่าอันจองอะไร ในไอออนไลน์นะนะ เขาสิขึ้นมาให้เราเลยว่ารอบสองมองเลย แต่ว่าของเฮานะ แต่ว่าของเฮานะ มันสิมีข้อความมาหรือโทรศัพท์อืม ว่ารอบสองกะ รอบสองกะอันเดี๋ยวเขาสิส่งข้อความมาอีก ประมาณนั้น คือสิเดือนมิถุนา คือสิดีและโลกบ้าหมู <laughs> ว่าเยอะเด้อพี่น้องว่าโมโนโหมดกันเนาะเออ เบิ่ง มองคลองฮะมาเนี่ย เห็นผู้บ่าวย่างสงสัยเราไปเหี่ยว <laughs> มองคลอง เลื่อนหัวอยู่บ่พี่น้องเบิ่ง เขาพาอันมาย่างเขานั่งลินตะพุ่ง เอากลับมามาเก็บกระเทียมป่า แล้วมาถึงเหี่ยวมั้ง <laughs> เราคืออย่าอายเขา <laughs> ผู้บ่าวเฒ่าผู้สาวยิ้มใส่กับบ่ยิ้ม ไปจ้ะไปไปไป นี่ไง มองนี้มันเยอะอันนั้นมีแต่ขี้นกมึงเนาะ งามคักพี่น้อง อันเมื่อเช้านี้คุยกับแม่ บอกว่าจะไปเก็บต้นกระเทียมป่าเพิ่นว่ามันมันเป็นอะไรมันอัน มันอัน มันอันนั้นอยู่บ่มันกินอะไรเพิ่นว่า คือส้มผักแป้นนี่ละว่าเธอเอ็ดส้มก็ได้มาค่ะพี่น้องไปไปไป ไปไปเก็บกันเดี๋ยวล้มเด้ออันนี้ก่อน มาจ้ะ ต้นกระเทียมป่าจ้า มาค่ะสวัสดีอีกรอบค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาค่ะพี่น้อง เว้มาทางพี่กันอย่าคือโจ้ผดเนาะเออเอามาไกลๆหน่อยนิดหน่อยหนึ่งอืม มาพี่น้องมา ตายตาย ตกลงนี่เหรอข่อย ข่อยตัดแล้วข่อยสิไปเลือกเอา โอ้โอ้โอ้ตาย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  ตัดได้จังมันเลยอ่ะเนาะพี่น้องเนาะ ตาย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  ตาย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  หาตัวที่มีกำลังดอกออก โอ้โอ้โอ้ ทะลุลงนี่เหรอเนาะบัดนี้ มาจ้ะพี่น้อง ไปละ ตัดละเขาสิไปอันเลือกก่อน ตัดละ ไปนั่งเลยก่อนพี่น้อง มาจ้ามานั่งเลยจ้ะ สบายสบายอากาศดี บ่ได้หนาวไปเลยนะนะแดดน้อยหนึ่ง มาจ้ามา ฮัลโหล ผู้บ่าวย่างผ่านมา <laughs> ก็เลยเซ่ฮัลโหลผู้สาว เอาที่ติดดอกนะพี่น้องเนี่ยอืม ว่ามันหลายเก็บเก็บแต่เลิกก็ได้นะ ตอนแรกว่าเยอะพัดผัดอัน ก็คือเยอะต่ำมือนี้ลืมว่าอัน เขาสลองอันนั้นเนาะ สลองอัน ปีเมื่อไทยเฮาสงกรานต์เนาะพี่น้องอืมเฮาก็เลยเออเลยไปเก็บกระเทียมป่า มาซื้อกุ้งน่ะนะนะ เพราะมันหลายพี่น้องอืม เลือกเอาเนี่ย เบอร์แก่ก็บ่เอามันแหละเนาะเอาออก ไว้พัดน้ำก็ได้ แต่มองข้างเฮิรนเฮาที่เฮาฮู้ไปเก็บกับ กะลายคือกันกับกะลังอ้ออะนะ แต่เฮามาโซนนี้มื้อนี้อืม อากาศกับบ่หนาวไปเลยนะนะพอดีค่ะ เบิ่งยายนั้นจูงหมามาเลาะเบิ่งเฮาละ คนเขามาฉีดวัคซีนนะนะเข็มที่สองก็เลยคนก็เลยหลาย ผู้เฒ่ากำลังย่างมา ฮัลโหล
Yeah. Jones.
บอกว่าเจ้าโทรบอกตำรวจเด้อ <laughs> เราเห็นเฮาว่าผู้เดียวนะเราก็เลยเอ็ด อันนี้คิ้วเธอเขาก็บ่เซฮัลโหลเนาะเขาย่านเสมารยาทเห็นเฮาเว้าอยู่หั่นนะ อืม แต่มันกระดอกงามได้พี่น้องดอกงามงามเนี่ยเห็นบ่ อืม อันนี้เขาก็เอาออกซะเลือกเอา เราบ่ได้ห่วงเนาะ
Worked on the name of the computer. So it's now busy packing everything up again.
แต่ว่าดอกมันหลายหลาย แต่อ่อนซ้อนมันน่ะนะดอกมัน
Pretty shocking.
แต่เขาก็ เรากินไม่ได้ได้แต่ว่าต้นอันต้นดานเลนลายที่เราเอาไปอันโลกกินกับลาบนะ เขาก็ฮู้นะขายอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตอืม นั่นแหละ แต่ว่าอัน ต้นกระเทียมบางคนก็บ่กิน อืมเขาบ่ฮู้ผู้บ่าวให้ให้เต็กแหละ ย่านอันย่านผู้สาวเพิ่นท้องเสีย ผู้สาวกินแล้วล่ะถามมาเป็นอะไรอาการโอ้ยมันสิเป็นอะไรอันผักกระเดาป่าผักกระเดาป่าคือกันเนาะที่ห้าสิภาพใช่เบิ่ง มันกำลังป่งมั้งแล้วก็อัน อันเขาห้องผักเส้นฝรั่งเนาะอืมเขาเอาไปคั้นส้ม อันนี้ก็คั้นส้มก็เป็นพี่น้องเออแซ่บคือผักแป้นบ้านเฮานี่ล่ะ นั่นล่ะ แล้วแต่คนมักค่ะนะเออก็ซื้อคือส้มผักแป้นส้มผักโบบ้านเฮานี่ล่ะอืม นั่นแหละ ก็คือกัน นัวนัว ผัดก็แซ่บอืมเอ็ดส้มก็แซ่บ กินก็ตำมะฮุ่งก็แซ่บ แล้วแต่เพื่อหมักค่ะนะพี่น้องอืม เดี๋ยวว่าเขาเอ็ดของทิมของเสียเด้อพี่น้องเพราะว่าเขา ตัดทิมอยู่แล้วมองนี้พอเป็นถนนนะนะเออ นี่พอแล้ว หรือว่ามื้ออื่นก็สิพัดแต่ว่ามื้อแรกนี้สิกินก็ตำมะฮุ่งเด้นี่พี่น้องพอแล้วพอแล้วจ้ะพอแล้วจ้าพอแล้วจ้ะ อึ๊บ ไป ครับ ย่างเบิ่งเลาะป่าไปนี่ เลาะไปทางพูนเลาะไปทางมองห้างอัน อู้ตายตาย ไป แต่ว่ามันยังมีได้ป่งดอก ไปย่างเลาะเมื่อบัดนี้ เลาะเมื่อไปแวะซื้อน้ำจันเฮาเบิ่ง ลายนะพี่น้องเขา เต็มอยู่เนาะออนซ่อนเออเพราะว่าอันเรียกเขาตัดนะนะบ่แม่นว่าเฮามาตัดทิ่มขลุยขลายเขาเออ ถ้าเอาทั้งเงามันหวนอ่อนๆมันคือตอนมันออกใหม่ๆเนี่ยโอ้ยแซ่บ นะคะ พอแล้วจ้ะพอแล้ว พอแล้วหน่อยไปละทุงลีโดอี <laughs> โฆษณาลีโดเขาอี ไปจ้ะ เขาสิลัดมาทางพี่ อ่ะสิพาไปเบิ่งต้นดาเลไล่เด้นี่เขาห้องต้นดาเลไล่ที่ว่าอัน อันอันผักขี้เหล็กฝรั่งนะพี่น้องเด้นี่ นี่ล่ะ ที่เขาว่าผักขี้เหล็กฝรั่งอันนี้ล่ะอืม นี่ล่ะ นี่อันนี้ล่ะผักขี้เหล็กฝรั่งนะอืม ไปต้ม ต้มแล้วก็ แกงเซอหมูแกงเซอหยัง เฮาบ่มักปลาเลอหมูเฮามักหนังเข้ม หนังเข้มก็หายากแพงหนังเข้มก็ได้ขึ้นเขาเครื่องบินได้พี่น้อง <laughs> เออ ก็ยากเราไปนี่เฮาสิขึ้นเขาไปเดี๋ยวพูดละหลัดเมื่อทางพุ่นบ่ ก็สิซ้ำกันอืม นั่นแหละ ลัดไปลัดเขาไป บางคนก็มาฉีดยา เอากันนั้นเอากัน เอากันนั้นแล้วแล้ว เมื่อแล้ว อันนั้นแหละ บ่แม่นญาติทางเฮินครับอันนี้บ่แม่นนะ <laughs> ฮัลโหล มันซ่อน เฮาก็มาแล้วเฮาก็มาพอละ คลิปนี้ไว้สำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิย่างลัดเข่าก่อนคนคือหลายอือเขามาฉีดยานะคนหลายหลายมึงเนาะนะคะเนาะ เอาคลิปนี้ไว้สำนี้เนาะพี่น้องเนาะค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ